หญิงของเรานะคะ มาพร้อมกับอาวุธนั่นก็คือมีดเองค่ะ
นอกจากปืนแล้วนะครับ มีดก็จะเป็นอาวุธสำคัญของคาวบอยนะครับ เวลาที่ ม้านะครับมีอุบัติเหตุมีอะไรต่างๆนะครับโดนเชือกโดนกับดักนะครับก็จะใช้มีดนะครับในการตัดเชือกนะครับ แล้วก็มีดนี้ก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของปืนนะครับเวลาคาวบอยพกมีดนะครับมีดก็จะอยู่ส่วนมากอยู่ฝั่งซ้ายนะครับปืนข้างล่างจะอยู่ฝั่งขวานะครับ
มีประโยชน์ อ๋อลีลาไม่เบาพี่หนิงคะ มีดที่ใช้นี้มีความแหลมคมขนาดไหนคะโชว์ท่านผู้ชมดูสักนิดได้ไหมคะ โอ้
อันนี้คมจริงๆนะครับอันนี้คมจริงๆนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้พี่หนิงของเราด้วยนะคะผ่านไปแล้วสำหรับรุ่นพี่นะคะวันนี้นอกจากจะมีรุ่นใหญ่แล้วเรายังมีจูเนียร์มาฝากท่านให้ท่านผู้ชมได้ดูลีลาด้วยนะคะ วันนี้น้องทั้งคู่มาพร้อมกับบ่วงบาศ
อันนี้เป็นเชือกธรรมดานะครับเดี๋ยวขอหยุดให้ดูเชือกสักนิดหนึ่งนะ แล้วหยุดให้ดูเชือกสักนิดหนึ่งนะครับนี่ฮะเป็นเชือกธรรมดาธรรมดานะครับไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ใช่เชือกแข็งอะไรเลยนะครับเป็นเชือกอ่อนๆนี่แหละครับนี่นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
แต่คาวบอยนะครับ หาวิธีคิดหาวิธีเล่นนะครับมาทำให้มันเกิดเป็นลีลาท่าทางเป็นทักษะของคาวบอยนะครับเขาก็จะมาหาอะไรมาคล้องสักหน่อยแล้วก็มาหมุนหมุนไปหมุนมานะครับเกิดเป็นลีลาท่าทางการควงเชือกนะครับ นี่นะฮะ แต่ละคนก็จะมีลีลาที่ไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่การฝึกฝนมานะครับ
ขอเอวหน่อยแล้วน้องเติ้ล
นี่น้องคนนี้นะครับควงเล่นไปจะยกขึ้นสูงยกลงล่างยกขึ้นสูงได้นะครับ
โอ้โห ใช่แล้วค่ะลีลาไม่เบาเลยสำหรับน้องทั้งคู่นะคะ
นี่นะ
วันนี้นะคะนอกจากเราจะมีการโชว์